大家好，欢迎大家收听 Chinese Podcast by เดีย老师我是เดีย老师สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเดีย老师อีกครั้ง วันนี้เราก็ยังอยู่กับ 八分钟语法ไวยากรณ์ แปด นาทีที่เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า ถ้าเราอยากจะพูดว่ากำลังทำจุดๆอยู่จ้าเนี่ย ภาษาจีนจะต้องพูดว่าอย่างไรนะคะ คลิปนี้ก็เหมาะกับทุกคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาจีนนะคะ ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะได้ทำไว้หลายคลิปละอ่ะทุกคนสามารถไปย้อนดูได้นะคะ เพื่อเป็นการรับข้อมูลความรู้ดีๆภาษาจีนแบบฟรีๆเลยนะคะ เวลาที่เราบอกว่ากำลังทำบางอย่างอยู่เนี่ย มันก็คือการบอกว่าการกระทำนั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลาที่พูดถูกไหมคะ ในภาษาจีนเนี่ยสามารถพูดได้หลายวิธีอ่ะแต่จริงๆแล้วมันมีหลักการคล้ายๆกันนั่นเองอ่ะมาดูกันเลยนะคะ เราสามารถพูดได้ทั้งหมดสามแบบแบบนี้เนาะ จะเขียนให้นะคะ ตรงนี้ก็คือประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า在อ่าหรือว่า正在อ่า正在ก็ได้นะ正在ตรงนี้แล้วก็ตามด้วยการกระทำได้เลยนะคะ เพื่อจะบอกว่าการกระทำนั้นน่ะกำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลาที่พูด เพราะว่าคำว่า在หรือว่า正在ตัวนี้นะคะ เป็น adverb เนาะอ่าเป็น adverb หรือว่าคำวิเศษนั่นเองนะคะ ที่บอกว่าการกระทำบางอย่างมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ ดังนั้น在หรือว่า正在เนี่ย นางก็เป็นส่วนที่มาขยายการกระทำนั่นเอง ใครที่ยังไม่เรียนยังไม่ได้ไปดูคลิปส่วนขยายมีอะไรบ้างนะคะ ขยายนามขยายกริยาเป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ孩子在正在睡觉你别说话อ่า孩子在正在睡觉你别说话ตรงนี้เลือกได้เนาะระหว่าง在หรือว่า正在ก็จะแปลว่า ลูกๆ หรือว่าเด็กๆเนี่ยกำลังนอนอยู่ เธออย่าพูด ตรงนี้เราเลือกได้เนาะว่าจะใช้在หรือว่า正在ก็ได้ ข้อสองนะคะ外面在正在下雨อืมก็คืออะไร ข้างนอกเนี่ยกำลังฝนตกอยู่เลยอ่าเราสามารถพูดได้ว่า在下雨正在下雨แบบนี้ รูปแบบที่สองนะคะ ง่ายมากก็คือ在正在หรือว่า正ตัวเดียวก็ได้ แล้วก็ตามด้วยเนอะท้ายประโยค การใส่เนอะท้ายประโยคเนี่ยเพื่อให้มันได้น้ำเสียงนะคะ ว่าประมาณว่าแบบจุดๆอยู่เลยนะ แบบเนี้ยอืม ลองดูตัวอย่างกันนะคะ你等一下他在正在正打电话呢อ่าตรงนี้เลือกได้เนาะสามอันนี้ เราลองเลือกสักอันหนึ่งเนาะสมมุติเราเลือกอันนี้ละกัน正ตัวเดียว他正打电话呢เนี่ยมีความหมายว่าเขากำลังโทรศัพท์อยู่เลยนะเราใส่เนอะเข้ามานะคะ เพื่อได้น้ำเสียงนะว่าการกระทำมันกำลังเกิดขึ้น แล้วก็เน้นว่ากำลังเกิดขึ้นจริงๆนะเวลาที่พูด ข้อ สองจุดสอง นะคะ同学们在考试呢同学们正在考试呢ก็ได้เนาะกำลังสอบอยู่เลยนะนะพวกเด็กๆเนี่ยนักเรียนเนี่ยกำลังสอบอยู่เลยนะ และ part สุดท้ายนะคะ รูปแบบสุดท้ายที่ง่ายที่สุดก็คือ 呢อยู่ท้ายประโยคอ่า呢อยู่ท้ายประโยคโดยไม่ต้องทำน้ำเสียงของการตั้งคำถามเนาะเพราะถ้าน้ำเสียงของการตั้งคำถามปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าถามหานะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ อย่างเช่นป้าปาเนอะอะไรเงี้ยมันจะเป็นการถามหาว่าอยู่ที่ไหน หรือว่าเป็นการย้อนถามคำถามบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเราต้องการอยากจะบอกว่ามันกำลังทำอยู่เนาะ呢ตัวนี้จะไม่มีการเด้งเสียงขึ้นไปให้เป็นโทนของคำถามเนาะลองดูตัวอย่างนะคะ你在做什么คุณทำอะไรอยู่ B บอก我洗衣服呢我洗衣服呢เห็นไหมไม่ใช่เนอะไม่ใช่เนอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็呢呢ที่เป็นประโยคแบบโทนต่ำเพื่อบอกว่ากำลังทำบางอย่างอยู่นะทำบางอย่างอยู่เฉยๆนะคะ我洗衣服呢อ่ะดังนั้นนี่ก็คือ สาม วิธี สาม โครงสร้างง่ายๆนะคะ ที่เราใช้กันได้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆเลยนะ เพื่อเป็นการบอกว่าทำบางอย่างอยู่นะคะ ก็ลองเอาไปเลือกใช้ดูว่าชอบใช้แบบไหน แล้วก็ถนัดใช้แบบไหนก็พิมพ์มาไว้ข้างล่างก็ได้นะคะ ว่าตัวเองถนัดใช้แบบไหนเนาะอ่ะและนี่ก็คือคลิปในวันนี้นะคะกำลังทำจุดๆอยู่จ้า ภาษาจีนพูดได้ว่า在จุดๆ正在จุดๆหรือว่า正จุดๆก็ได้ แล้วก็เติม呢ไว้ท้ายประโยคก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้น้ำเสียงมากยิ่งขึ้น โอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็อย่าลืมทิ้งเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 下期见。